สวัสดีครับ เดี๋ยวไปพบกับโชว์ถัดไปได้เลยครับ พร้อมกันเลยยัง ผมว่า ทุกคนในนี้ ยังมีแรงกันหรือเปล่า เออไม่มีอ่ะ มี มีแรงหรือเปล่า ไม่มี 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 โอเคเชื่อแล้ว เริ่มไม่มี ครับผมก็ เมื่อกี้นะครับเป็นเพลง ของผมเองนะครับชื่อว่าเพลงเทคะแนนนะครับผมเป็น เวอร์ชั่นใหม่ แกะกล่องนะครับผม สำหรับ น่ารัก ไหนขอเสียงมัมหมีน้องโฟร์โฟร์หน่อยได้ไหมครับ โอเคยอมยอมยอม ยอมครับยอมครับ ครับผม โอ้ของมีเยอะเลย ไม่น่าจะมีเสียงของ แฟนสาวน้องโฟร์โฟร์ ถือว่า ยังอยากจะเป็นแฟนลูกคนนี้อยู่ เฮ้ยอะไร ครับผมก็นั่นแหละก็เป็นเพลงเทคะแนนนะครับเวอร์ชันใหม่ที่เอ่อ rearrange ทำให้มันมีชีวิตชีวาขึ้นแล้วกันเชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยได้ยินเพลงเทคะแนนแล้วก็ เวอร์ชันนี้เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ สนุกขึ้นมา แล้วก็ที่จริงวันนี้ก็มี อีก หลายเพลงเลยที่อยากมาโชว์ให้ทุกคนได้ดูกัน ครับผมเมื่อวานใครมาดูบ้าง เห็นไหมเมื่อวานว่าผมโดนอะไร ควรทำยังไงดีครับมัมหมีปรึกษาหน่อยได้ไหม ผมควร ผมจะวิ่งหนีไม่จบยังไม่จบโชว์ผมจะสู้กลับผมก็ไม่กล้าอีก ผมก็ เหลือแล้วก่อนน้องเลยโอ้โห เอาไงดีเอาไงดีครับ สู้หมดเลยเหรอ โอ้ เหรอ ทำยังไงอะก็สู้คนไม่เป็นซะด้วยสิ โอเคโอเคจะรับไว้พิจารณา แต่ว่าก่อนจะไปเพลงที่มันแบบว่า มีความตึงเครียดนะครับผม เรามาเพลงผ่อนคลายสบายๆของผมกันดีกว่า กับเพลงที่มีชื่อว่า รู้ได้ไงอ่ะ อ๋อมามาวันแรกมาสอนใช่ไหมครับ ครับผมก็ฝากไม่ว่าจะเป็นหม่ามีน้องโฟร์โฟร์แฟนสาวน้องโฟร์โฟร์พี่สาวน้องโฟร์โฟร์ หรือว่า ฮะ อ๋อป๊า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  ขอเสียงป๊าป๊าหน่อยได้ไหมครับ โอ้มีป๊าป๊าด้วยนะ โอเค ครับผมก็ฝากทุกคนนะครับร้องเพลงตามกันนะเพลง ที่มีชื่อว่าซึมซับก็เป็นเพลงรักที่ผมอยาก มอบให้ทุกคนเลยกัน มอบความในใจที่ มีผ่านเพลงให้ทุกคนฟังก็อยากให้ลองเปิดใจฟังกันนะเห็นไหม ไปฟัง